รักลีโอ อะไรนะ รักลีโอต่อไปนานๆอันนี้คือคุณแม่เอาคิดอยู่ใช่ไหม ขอบคุณมากครับวันนี้ โอ้ยวันนี้ ชื่นใจปลื้มใจภูมิใจสุขใจเหลือเกิน นะครับ อยากให้ทุกคนน่ารักอย่างนี้และผมก็จะน่ารักกับทุกคนอย่างนี้ต่อไปเหมือนกันครับ จริงนะ จริงสิ อันแน่สิ
เดี๋ยวนี้คาดมเขาเยอะ ช่วงต่อไปเพลงเร็วเพลงช้าใช่น้องลีโอ
เป็นเพลงของผมเองฮะให้เดาว่าเพลงอะไร
เพลงอะไรครับทุกคน เดี๋ยวถ้าใครทายถูกให้มาลัยน้องต่อ
ขอบคุณครับ สวยนะครับ อันนี้ โอ้ยนี่คุณแม่ทำเองเลยเหรอฮะ สวยมาก ฮะ อันนี้คืออะไรครับคุณแม่ อันนี้คือโคมไฟใช่ไหมตั้งบนหัวนอนใช่ไหม สามสีด้วย โคมไฟสามสี ขอบคุณมากครับ น่ารักมาก
วันนี้ขอบคุณทางไลฟ์สดด้วยนะครับนะฮะบางท่านไม่ได้มานะครับแฟนคลับของน้องลีโอทั่วถึงนะครับต่างประเทศด้วยในประเทศด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ
ครับผม
พบกับผลงานเพลงน้องลีโอนะครับเพลงอะไรครับแม่ มาลายเชิญรับฟังครับ
เชิญ เสียงน้องยังแว่วก้องหู เจ้าชู้อะไร ก็กล้า ตั้งมาสัญญาต่อจากถ้ายามพี่พรา อย่าลืมแฟนจากน้องมาด้วยแสนรัก จนนะ ถึงไกลจอแก่น จากมาแสนห่วงห่วงแฟนต้องไกลระแดน มาทำงานอยู่ไกลใจห่วงแต่น้อง อยากบอกหัวใจคงสร้าง จากมา เรื่อยผ่านบ้านหัวใจคงมัน ในรักเดียว อยู่ทุ่งแต่ทำรัก มาปัญหาเงินเดียวแม่บัวละคอยสายไม่เดียวใครไม่เกี่ยวเยี่ยวไม่มี ใครรู้ใจรักกัน นานละถึงนานนับปี ต้องรักอยู่แค่แฟนเนื้อแน่นมาลายแปลกนี้ ไม่เคยจะเปลี่ยนใจพัง รักคงเต็มใจล้น ปลี นอนนอนน้องตา ทุกที น้องแทนใจพี่ บนหัวนอนอยู่หลังจงตั้งใจดี อย่าคิดรักใครเสียก่อน สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก ถูกซักรักวันใหม่ ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ ไม่แพ้ ตบมือตามจังหวะพร้อมกันนะตอนนี้ สุดยอดนะ อยู่หลังจงตั้งใจดี อย่าคิดรักใครเสียก่อน สวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก จูบสักรักวัน ใหม่ ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจร้องเนี่ยรักเดียวยิ่งใหญ่ เสียงดีไหมฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ